กลับเข้าสู่รายการถกประเด็นนะครับ ก็ไม่ได้ทำมา2วันนะครับ ไม่ได้หยุดทำนะครับ แต่ไม่ว่างเท่านั้นเอง โอเค วันนี้จะเป็นเรื่องของความรัก นะครับทำไมผมต้องพูดความรัก เพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอสำหรับคนทุกคนที่มีความรัก ทุกคู่แหละครับที่มีความรักมักจะสมหวังไม่สมหวังแล้วแต่ นะครับสำหรับผมเนี่ยผมคงไม่สมหวังเหมือนพวกเขาหรอก นะครับ ถึงผมจะเคยมีแฟน แต่ผมก็เลิกกันไปแล้วนะครับ ผ่านมา2ปีจะ3ปีแล้ว นะครับ ผมก็ยังคิดถึงเขาอยู่เลย อยากให้เขากลับมาหา อยากให้เขามากอดเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ทำไงได้เนาะเขาก็มีใหม่ไปแล้วแหละ เราก็คงได้แต่ทำใจ แล้วก็ปล่อยวางหาคนใหม่ดีกว่านะครับ หาคนใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาทดแทนได้ แต่มันก็ยังมีแวบหนึ่งที่นึกถึงแฟนเก่า นะครับ แฟนเก่าเป็นแฟนเก่าคนโปรดซะด้วย นะครับ โอเค วันนี้ประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ย เป็นประเด็นที่ ไม่รู้ว่าออกข่าวหรือยังนะครับ แต่ผมจะเอาประเด็นนี้มาพูด ก็คือเป็นเรื่องของเยาวชนนะครับ เป็นชายหญิงอายุ 14 กับ 15 ปีนะครับ คือคุณยายของฝ่ายหญิงเนี่ยเขากีดกั้นเรื่องความรัก ซึ่ง ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณยายทำถูกไหมเนี่ย ก็คงตอบว่าไม่ถูก เพราะว่าความรักอ่ะ ไม่ใช่ว่าคนจะมาบังคับกันได้นะเว้ย กว่าจะหาคนที่ใช่อ่ะท่านผู้ชม กว่าจะหาแฟน กว่าจะรู้จักกัน กว่าจะนอนกอดด้วยกัน กว่าจะอาบน้ำด้วยกัน นอนด้วยกัน มีบ้านด้วยกัน มีลูกด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างยาก สมัยนี้เนี่ยนะครับ พ่อแม่บางคนบางคู่ ก็ยังกีดกั้นเรื่องความรักอยู่เลย แต่ในทางกลับกัน บางคู่เนี่ยอนุญาตให้ลูกมีแฟนได้ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ ผมก็มีแฟนตอนวัยรุ่นนี่แหละ อายุ 13 14 15 ก็ไม่ได้โดนกีดกั้นอะไร พ่อแม่ผมก็ไม่ได้ด่า แต่บางคู่เขาด่า ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคุณต้องห้าม คือถามจริงห้ามแล้วได้อะไร อ๋อ คืออยากจะห้ามแบบให้ลูกอายุ 20 ก่อนให้มีแฟน มันเป็นไปไม่ได้เว้ย คือต่อให้ยังเรียนอยู่อะเป็น มัธยมหรือว่ามหาวิทยาลัยอะเขามีแฟนได้ ผมพูดถูกไหม อ่ะเล่าต่อนะครับ สองคนนี้เนี่ย ล่อลวงยายคนนี้เนี่ยมาฆ่า นะครับ ก็คือแบบอ่ะหลานสาวเนี่ยเหมือนเข้ามาพูดคุยกับยาย นะครับ และทีนี้เนี่ยเหมือนคุณยายหกล้ม นะครับ น่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายไม่รู้อ่ะเอามีดมาแทงอ่ะท่านผู้ชม เอามีดมาแทงจนเสียชีวิต ยายคนนี้เขาอายุ 63 ปี ผมก็เข้าใจแต่ว่ายายอยากให้ลูกมีแฟนตอนอายุ 20 หรือเปล่า อันนี้ในความคิดบวก ถ้าความคิดว่าคือคุณยายจะไปห้ามทำไม ผมถามแค่นี้เอง แต่เขาเสียไปแล้วเราถามเขาไม่ได้ นะครับ ตอนนี้เนี่ยตำรวจก็น่าจะจับ2คนนี้แล้วแหละ นะครับ คือ2คนนี้เนี่ย อายุ 14-15 ใช่ไหม ก็คือ จะพูดว่าให้เข้าสถานพินิจก็ไม่เชิงหรอก คือต่อให้เข้าสถานพินิจเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าออกมาจะทำแบบเดิมหรือเปล่า นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพ่อแม่ของสองฝ่ายน่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าร่วมกันฆ่า นะครับ พยายามฆ่าเลยแหละ เจตนาเนี่ยคือใจกล้ามาก กล้าฆ่าคุณยายอายุ 63 ซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณ ท่านเลี้ยงเรามาก็จริง แต่ลูกๆหลานๆเนี่ยไม่ควรไปทำอย่างนี้ ถามว่าผมเนี่ยมีความคิดอย่างนี้ไหมไม่มีหรอกนะครับ แต่มันก็แค่แป๊บนึงเท่านั้นแหละ แต่เราก็ลบความคิดออกไปได้ นะครับ สิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาพูดเนี่ยเขารักเราเขาห่วงเราเท่านั้นเอง ผมเนี่ยคนนึงแหละที่ ตอนเด็กก็ดื้อโดนพ่อตีบ้างอะไรบ้าง ผมก็โตมากับพ่อ แต่พ่อมาเสียไปซะแล้ว นะครับ พ่อมาเสียไปปีที่แล้วปี65นะครับ หลังวันเกิดน้องผมอะ พ่อแม่ตอนเนี้ยเขาน่าจะรู้แล้วแหละของฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะครับ ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงโทษนะครับเขาน่าจะรู้แล้ว นะครับ ซึ่งมันก็ชดใช้อะไรไม่ได้เนาะท่านเสียไปแล้ว และท่านมีพระคุณด้วย นะครับ ก็ ฝากไว้คิดนะครับสำหรับคนที่จะฆ่าพ่อแม่อะไรก็ตาม ผมไม่อยากทำ เพราะว่าการฆ่าพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณเนี่ย มันก็เป็นบาปอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่านเลี้ยงดูเรามาเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยจะ มาพูดให้ท่านผู้ชมฟัง นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหน เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะออกไปหาย่า นะครับ แป๊บๆนะครับ ออกไปหาย่าที่ถนนคนเดินนะครับ ไปหาของกินเพราะว่าตอนนี้หิวมากนะครับ โอเค วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ หวังว่าเคสนี้เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ชายหญิงอายุ 14-15 เนี่ยคู่รักเนี่ยล่อลวงยายไปฆ่า นะครับ หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ความรู้ความเข้าใจสาระอะไรต่างๆ จากเรื่องนี้อีกมากมาย รวมถึงเป็นอุทาหรณ์ด้วย นะครับ บางทีเนี่ยความรักเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับที่คนผู้ใหญ่เนี่ยจะมากีดกั้นไม่จำเป็นเลย นะครับ อย่ามากีดกั้นก็พอ นี่แหละสิ่งที่ขอ นะครับ มีความรักได้มีนะครับ มีไปเลยอุ้ยมีไปเลยนะครับ ไม่ต้องกีดกั้น โอเค วันนี้ก็ล่ำลาแต่มีเท่านี้นะครับ